เออไอเบอร์สามเอ้ยเบอร์เบอร์สองไปด่าเขาทำไมครับเบอร์สองนิสัยไม่ดี
อะไรนะ นิสัยไม่ดีเหี้ยอะไร
เฮ้ย
แม่ง
เฮ้ย แม่กูเลยเหรอ
เหี้ยอะไรแล้วก็ตบปากเลย
เฮ้ย
เหี้ย
แม่งเอ้ยยังแดกนมขวดไม่หมดเลยเฮียมันตบตบจะตบปากกูแล้ว พี่โค้ไม่ stream หลายวันจังแน่นอนครับน้องเฮ้ยพักฟื้นมาโอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะแบบว่ามาโชว์ตึงสักหน่อยนะครับหลังจากที่พี่แบบโม้ไปเยอะแล้วนะครับมาเดี๋ยวกูจะเข้าไปยิงโชว์พวกมึงสักหน่อยนิดหน่อยใส่ skill อะไรมาวะ เออเอาอย่างนี้ไปก็ได้เดี๋ยวเข้าไปยิงโชว์ก่อนเพลงแม่งจะอะไรนักหนาวะพี่แบงค์ชื่ออะไรครับใครชื่อแบงค์ครับไอ้ซัดใครชื่อแบงค์ครับลุงผมเปลี่ยนจากชื่อ ซี พี ยู แล้วนะครับโอเคครับน้องกิจกรรมอันใหม่คุ้มนะอันไหนเหรอช่างแม่งกิจกรรมไปก่อน
อืม
เฮ้ยเฮียเสียงดิ
ลูกกระสุนดอกเพื่อน
ปัญญาอ่อนไป เฮ้ย อนุญาตเสียงสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
โอ้ยครับพ่อหมีเฮีย
โอ้ย เอาพูดเพราะๆได้หรือเปล่าครับน้อง
อุปป่าไปป่า
อ๋อ ผมก็ได้ครับ
อุปป่าไปไปเบอร์สอง
โอ้ อ๋อไม่ใช่กูนี่มากูเบอร์หนึ่ง
ไปเบอร์สองอุปป่าไปอุปป่าไปป่า
ครับพูดแล้วครับพูดแล้วเขาพูดแล้วกูเป็นคนครับครับน้อง
ปากไปปากไป
แม่งเอ้ยหมอยังไม่ทันขึ้นเลยเฮียแม่งด่ากูแล้ว
ไก่ ปากไปไก่ไก่
หัวแตก
ปากไปไก่ไป
ครับพูดแล้วครับ ไปของมึงเนี่ย
มึงอย่า
เฮ้ย
แย่งตัวกูอีกหนึ่ง อับก้นเลย
เฮ้ยน้องบ้านน้องมีปัญหาหรือเปล่าครับ
กูเมียมันหนี
โอ้กูด้วง
แกง งูอ่ะเบียดกูเตียด โอ้ยกูไม่เคยบอกมัน
น้องครับ ทำไมน้องพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะน้องเอ๋อหรือเปล่า
อะไรวะ
อ๋อ
ใครว่ากูเออวะ
เบอร์สองครับเบอร์สองเบอร์สองที่ได้ยินเบอร์สองเมื่อกี้นี้น้องเอ๋อหรือเปล่าน้องเอ๋อหรือเปล่า
ผมผมไม่ได้เออซะหน่อยเฮ้ยเป็นขนาดผมเนี่ย
อืม
อืม
คือใครไปด่าน้องน้องนิสัยดีจะตายน้องเอ๋อหรือเปล่าน้องเอ๋อหรือเปล่าสวัสดีครับ เอฟ ซี BIGCOKE ครับ เฮ้ย
โอ้ผมคนคน นอนแค่อา
บ่นคุยเลยว่าคนดูมันเป็นที่อะไรน่ะ
นี่กิน กินไม่เจอด้านนิด
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
เอาฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเจอศัตรูตั้งทีแรกเลยเฮ้ย โดนดีโดนดี
เอาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยโดนยิงจนเออ
โดนดีโดนดี
เฮ้ย
First blood.
บ่นอะไรนักหนาวะเฮ้ย
นี่
ไม่ได้ยินเสียงตีนเนี่ย
เปียก
คนดูเหมือนเล่นกูเล่นกับเด็กเออหรือเปล่าวะ
ไอ้มันอย่างไรกูเว้ย จับที่โดนรถชน
มันอยู่ไหนวะ
โดนรถชน รถสิบล้อชน
อืม
รถกระบะชนนะ
ว่างไอ้สัตว์
หลังจากนั้นอีกวันเดียว
เฮ้ยมึงพูดไม่หยุดเลยไม่แบ่งใครเลยสัตว์ว่ากูตายเลยโอ้
ของมัน ติกาตับปั้นเปลืองขึ้นนะ จากการที่โดนรถชนหนักๆ
รถชนเฮียอะไรกูโดนยิงเนี่ย
ได้เลยอะปากกาเสือ
เออน้องครับน้องครับน้องหุบปากหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วกูบอกไปแล้ว
มึงยิงกูทำไมครับ
เฮ้ย
ปากนะ
เออเฮ้ยแม่งเด็กมันเอาอ่ะเออไอเบอร์สามไอเบอร์เบอร์สองไปด่าเขาทำไมครับเบอร์สองนิสัยไม่ดี
อะไรนะ นิสัยไม่ดีเหี้ยอะไร
เฮ้ย
แม่ง
เฮ้ย แม่กูเลยเหรอ
เหี้ยอะไรแล้วก็ตบปากเลย
เฮ้ย
ไม่มีด่า
แม่งเอ้ยยังแดกนมขวดไม่หมดเลยเฮียมันตบตบจะตบปากกูแล้ว
เฮ้ย กูจะเตะ
ชักว่าวไปแล้วเหรอ <laughs> จะแตกอ่ะ <laughs> กินนมขวดยังไม่หมดเลย เฮ้ยโอ้กูโอ้มันทำอะไรวะทีมอะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนล้อมซ้ายล้อมขวาแล้วเนี่ย
ชี้ลง
อ๋อ
Double kill.
พับฟัก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยดาวไปหนึ่งตัวดิ
มึงไงดาว
อะไร
ทีมกู
โอ้ยแค่เบอร์สี่นะ กดไลค์เบอร์สี่หน่อย ยิ่งยิ่งอย่างน้อยก็มีผู้มาต่อเป็นคนนั้นแล้วกัน
เฮ้ยคนไหนล่ะครับน้อง
สามศูนย์เก้าจ่ายไอ้เบอร์สองช่วยอุปกรณ์ไปดีครับ
กูอยู่เบอร์หนึ่งไอ้
ปากไปแล้วมึงก็ไปสู่โลกใช่ไหม
<laughs> มันด่าใครวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูอยู่เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สองครับ
ไม่โชว์หน้าเลยครับกูรู้เรื่องแล้ว
เฮ้ย
อ๋อมันออกไปหนึ่งหนึ่งว่า
เกมนี้มันมีแต่เด็กกระโปงเล่นจริงๆอ่ะคนดู
ไก่เอ้ย
หายไปไหนมาลูกพี่ไปฉีดวัคซีนมาครับนอนเป็นผักอยู่หลายวัน
เฮ้ยสองศูนย์แล้วเฮ้ยไก่ปะวะ
กูเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นทุกตรงหน่อยดิเฮ้ยไก่
เฮ้ยตอนเล่นเป็นควายตอนเป็นโค้ชสอนไม่หยุดเลย อาบน้ำเป็นหรือยังอาบน้ำเองอ่ะยังให้พ่อถูไข่อยู่เลยตอนอาบน้ำอ่ะ เฮ้ยนายอย่าไปด่าเขานายเบอร์สอง
Double kill.
กูอยู่เบอร์หนึ่งไอ้กูปั่นกัน
ตายทับเลยที่ โอ้คิดมึงดอกมากเหรอฮะ ตัวไหน
เฮ้ยกูไม่หล่อหรอกแต่กูสวย เฮ้ย
น่ะน่าอาจริงๆ เจเก
มันเป็นไรอะคนดูเหมือนมันเหวอนั่นน่ะน้องมันเหวอเปล่า ทำไมสังคมมันเป็นอย่างกันอย่างนี้ ฮะ
เนี่ย
เมาส์กูล็อกนะเนี่ยไอ้เหี้ย
กดนอนทำไมเอ้ย คุณครูเราต้องเป็นอย่างนี้
เอาคีย์บอร์ดเขามึงไปยุ่งอะไรนะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่จะโชว์ให้ดูแล้วคนดูไม่ใหม่นะไอ้สัตว์
ยิงได้ห้านัดนี่ อืมมีคนตามกูมา
มันไม่โผล่ว่ะมันกลัวว่ะคนดู
มัง เอ๊ะ
เอาดิไอ้สัตว์ กูพร้อมนะกูพร้อมนะ
หาความจริง แม่เกิด
ว่าง เฮ้ยมึงก็บ่นไม่หยุดเลยน้อยหามเอ้ย
แล้ว
เมาส์กูไวเหลือเกินปรับเมาส์ก่อน
ไปแล้ว เจ็บ
First blood.
เจ็ บเจ็บเจ็บ
มันเป็นไรอะคนดูมันเบื่อเลย ร่วงเห็นแม่ไม่ตายเฮียโดนโดนกูยิงสองนั้นไม่ตายปืนสไนนะเฮ้ยเฮียไม่ใช่ปืนยิงกบ โอ้กูตายเลยอะไรของมึงเนี่ยมันเลือดมึงเหลือเท่าไหร่เนี่ยแต่มึงพกเลือดมาเป็นพันเลยเหรอเฮียโอ้โหเกม
โอ้ no
เฮ้ยเกม
Oh my god
โอ้ยมึงหุบปากเลย สวยครับน้องสวยสวย หลังหลังมา เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้
ความหวังเอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไก่ไม่เข้าใจเหรอ
Double kill.
ไก่เอ้ย
มึงสิไก่
ปืนลั่นไม่ออก
ไอ้เหี้ย มันยิงไม่ออก
มึงเก็บแรงไว้เบ่งตุ๊ดเถอะหนึ่งหนึ่งเนี่ยขาดถุย
หนึ่งหนึ่งได้เหี้ยแม่ง เดินดูไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
เสียงยังพูดงงงงงงอยู่เลยมึงเข่าตัวเองเป็นว่ายังไงต้มมาม่ายังใช้แม่ไปต้มอยู่เลยไอ้เปรตขักถุย
ไอ้เหี้ยแม่กูไหนแม่กูยังไม่กูไม่อยากมันเป็นเรื่องคน
เฮ้ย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 กูด่าแล้วกูออกไอ้สัตว์ <laughs> แม่งเอ้ยคนดูทำไม สังคมเกมมันเป็นอย่างนี้อะครับพี่ไม่โอ้ อะไรอะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย โอ้ มาทีนี้คนดู ไม่ไหวเลย